สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่ภูมิมีเรื่องดีๆนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือคำว่า change นั่นเองนะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับว่าเราเบื่อกับสถานะปัจจุบันเบื่อกับสภาพแวดล้อมปัจจุบันเบื่อกับชีวิตปัจจุบันเบื่อกับรูปร่างปัจจุบันเบื่อกับแนวคิดปัจจุบันเบื่อกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันแล้วรู้สึกว่าเราต้องการจะมีคำว่า change หรือคำว่าเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับแต่หลายคนเนี่ยคือเบื่อได้นะครับรู้แหละว่าจะต้องทำอะไรแต่ไม่สามารถหลุดออกจากวงโคจรเดิมๆเก่าๆออกไปได้นะครับซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเรียกว่าเต็มรูปแบบได้เนี่ย มันค่อนข้างยากแต่วันนี้พี่ภูมิมีเคล็ดลับนะครับว่าถ้าคุณเบื่อ ความความเป็นคุณคนเก่านะครับเบื่อชีวิตเดิมๆเบื่อรูปร่างเดิมๆนะครับเบื่อนิสัยเดิมๆเบื่อสิ่งเดิมๆที่มองว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณเดี๋ยวเรามาฟังห้าเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่เราจะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อย่างสิ้นเชิงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสำคัญที่สุดคือหนึ่ง คุณต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะครับว่าคุณจะไม่ยอมนะครับคุณจะพอแล้วนะครับคุณจะไม่เอาต่อไปแล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยจะไม่เอาแล้วนะครับคือใจเนี่ยนะครับระดับจิตใจเนี่ยคุณต้องยกขึ้นมาก่อนเลยว่าเฮ้ยวันนี้แหละพอแล้วมันคือวันสุดท้ายวันสุดท้ายที่ฉันจะเป็นแบบนี้ วินาทีสุดท้ายนะครับสิ่งสุดท้ายนาทีสุดท้ายที่ฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ที่ฉันจะเป็นคนในร่างนี้ที่จะเป็นจิตวิญญาณแบบนี้นะครับเมื่อเราตัดสินใจได้แล้วมันจะเกิดพลังนะครับเกิดพลังที่เราจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงนะครับความเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันอาจจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดความเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าใจเรามันพร้อมจะยกขึ้นแล้วว่าฉันพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้นมันจะเกิดเป็นแรงผลักดันมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคุณจะต้องเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวตัดสินใจเลยว่า พอพอกันทีฉันจะเปลี่ยนนะครับข้อที่สองนะครับก็คือให้รู้สึกนึกคิดใหม่นะครับทันทีเลยนะครับโดยที่คุณยังไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณรู้สึกว่าคุณน้ำหนักเยอะคุณหุ่นไม่ firm นะครับคุณอยากจะมีรูปร่างที่เหมือนนายแบบนางแบบคุณอาจจะอยากมีรูปร่างที่ดีขึ้นน้ำหนักลงสักห้ากิโลสิบกิโล ก่อนที่คุณจะมองเห็น physical change คือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเนี่ยจิตใจคุณต้องเปลี่ยนแล้วนะครับคุณจะต้องเปลี่ยนก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเป็นคนที่น้ำหนักแบบเนี้ยไลฟ์สไตล์ชีวิตฉันจะต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทันทีเขาจะกินอะไรวะนะเขาจะเขาจะออกกำลังกายไหมนะครับเขาจะใช้ชีวิตยังไงเราต้องเปลี่ยนทันทีนะครับเริ่มจากมื้ออาหารปัจจุบันเลยไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวเป็นอ่าเป็นเดี๋ยวรอเป็น cheat meal เดี๋ยวเป็นมื้อหน้าก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับการเทรดถ้าคุณจะเทรดบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะเทรดได้กำไรฉันจะไม่พอร์ตแตกแล้วฉันจะมี เอ็ม เอ็ม ฉันจะมีวินัยคุณก็ต้องเริ่มแต่วันนี้เลยไม่ใช่บอกว่าโอเคหยวนหยวนนะนี่มันคืออ่ะพอร์ต demo นี่มันคือไม้ไม่จริงฉันยังหยวนตัวเองถ้าเป็นเงี้ยคุณเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะงั้นข้อที่สองสำคัญมากคือคุณต้องรู้สึกนึกคิดและกระทำอย่างผู้ที่ได้รับไปแล้วนะนี่คือ key เลยนะ key เลยคือคุณต้องนึกคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยมันสำเร็จไปแล้วรูปร่างใหม่มาแล้วพอร์ตใหม่มาแล้วฐานะใหม่มาแล้วนะครับชีวิตใหม่มาแล้วรูปร่างใหม่มาแล้วรู้สึก และรับรู้ได้ยกความรู้สึกคุณขึ้นนะครับ ให้คุณทำทันทีนะครับ และข้อสามนะครับ เปลี่ยนแวดล้อมคุณนะครับ เปลี่ยนแวดล้อมคุณ ให้เป็นสิ่งสนับสนุนยังไงครับ เราอาจจะไม่เปลี่ยนคนรอบข้างไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนสังคมที่อยู่ได้ คุณอาจจะย้ายตัวเองนะครับ ไปอยู่ในสังคมที่แบบ healthy ขึ้นนะครับสำหรับคนที่รักษารูปร่าง คุณย้ายตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่พูดเรื่องของความสำเร็จ พูดเรื่องของอ่าการเทรดที่ได้กำไรนะครับ เปลี่ยน mindset ใหม่นะครับ เปลี่ยนวิชาใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนรูปภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ เปลี่ยนจัดห้องใหม่ เอาโปสเตอร์มาแปะ การสำเร็จต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับรูปร่างเงินบ้านหลังใหม่ที่อยากได้ โทรศัพท์มือถือ ลองไปเข้าไปในโปรแกรมที่สามารถจะดึงภาพที่คุณอยากได้เข้ามาบ่อยๆนะครับ ให้ทุกสิ่งแวดล้อมคุณนะสนับสนุนคุณนะคุยกับคนที่มีมี mindset ใกล้ๆกัน มันจะทำให้คุณเปลี่ยนและสนุกขึ้น แล้วก็ทำให้ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่รู้สึกว่าใช้ความพยายามมากจนเกินไปนะครับ คือไม่ฝืนนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ซึ่งก็จะมาเป็นข้อสี่ ข้อสี่ต่อคือว่า คุณจะต้องกระทำตัวเองให้รู้สึกสม่ำเสมอ เรื่อยๆ และไม่ฝืน ไม่รู้สึกต้าน ไม่รู้สึกดึงดันกับสิ่งที่คุณคิดนะครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกต่อต้าน มีความรู้สึกเหนื่อย มันเกิดแรงต้าน มันทำให้คุณนะ เปลี่ยนได้แบบไม่ไม่ยั่งยืนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คือว่ามองมองสิ่งที่เปลี่ยนขึ้นจากจากสิ่งที่ทำอยู่แล้วนะ พี่ภูมิจะพูดไงดี เหมือนกับว่าตอนนี้สมมติถ้าเราจะพูดถึงเรื่องคนรูปร่างดีเนาะ เราก็ต้องรู้สึกแล้วว่าแหมมื้ออาหาร healthy อันเนี้ยมันต้องอร่อยนะ อร่อยคืออร่อยไง อร่อยคือเพราะมันทำให้ฉันเนี่ยรูปร่างดีขึ้น ฉันจะมีซิกแพค ฉันจะเอ่อเป็นคนที่มีรูปร่างกำยำ มีสุขภาพตรวจมาค่าเลือดดีมากๆเลยนะครับ น้ำตาลในเลือดลดลง stress ลดลงนะครับ มีไขมันอุดตันในเลือดลดลง คือถ้าเรามองผลลัพธ์เนี่ย มันทำให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ฝืน มันไม่ต่อต้านนะ แต่ถ้าเกิดเรามองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผักมันขมจังเลยไม่อยากกิน โอ้โห เบียร์ก็น่าดื่มนะ นมเติมน้ำตาลหน่อยได้ไหม เอ่อ ชาเย็นชาไทยก็อร่อย อย่างเงี้ย คือเรามองณปัจจุบัน เราไม่ได้มองถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ กับเป้าหมายเราในอนาคต มันทำให้เรา มันจะถูกดึงเราออกจากเส้นทางอย่างง่าย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ฝืนนะฮะ สม่ำเสมอนะครับ เรื่อยๆนะ โดยที่ไม่ต้องความมีความรู้สึกว่าเกิดแรงต้านนะครับ กิจกรรมอะไรที่ทำให้เกิดแรงต้าน ลอง ลองย้อนกลับมาดูใหม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ตัดมันก่อนไว้ก่อนนะครับ และข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะครับ ที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งเลยก็คือว่าโฟกัสนะครับ คำว่าโฟกัสพี่ภูมิเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่ารูปร่างที่ฉันต้องการมันจะมาเมื่อไหร่ น้ำหนักที่ฉันต้องการชั่งทุกเช้าเลยว่ามันจะลงเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าพอร์ตเทรดเราจะโตเมื่อไหร่ จะได้กำไรไม้ละหมื่นเหรียญ ไม้ละแสนเหรียญ ไม้ไม้ละล้านเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือการโฟกัสที่ผลของมัน ซึ่งทำให้เราอาจจะเกิดการท้อถอยถ้าเราเพิ่งเริ่มในการเปลี่ยนแปลง ขอให้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมาเป็นว่าจงเชื่อใจจงมั่นใจในตัวคุณเองว่าคุณกำลังกำลังเดินทางตามเส้นทางที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณโฟกัส แต่ผลของสิ่งที่คุณกำลังกระทำณวันนี้ คุณตอบตัวเองได้ว่าวันนี้ฉันตื่นเช้ามา ฉันทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ฉันออกกำลังกายไปแล้วเวลากี่นาทีนะครับ ฉัน burn แคลอรี่ไปเท่าไหร่แล้ว สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ฉันนะครับไปสู่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการนะวันนี้ฉันตื่นมานะครับ ฉันดูกราฟ ฉันใจเย็น ฉันรอได้ ฉัน เอ็ม เอ็ม ทุกไม้ ฉันมีจุดออกจุดเข้าที่เกิดกำไร ฉันรู้จักเก็บกำไร ฉันศึกษาสิ่งที่พัฒนาตัวเองทุกวัน คุณโฟกัสแต่ตรงนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเร่งเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่า ฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ อย่างที่ภูมิได้ทำให้กับหลาย ๆ คนในรอบตัวที่ภูมิทำแล้ว เขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของเขามัน massive มันมหาศาลมากแล้วเกิดในระยะเวลาอันสั้นมากถ้าเทียบกับคนอื่นเวลาคนอื่นฟังแต่ตัวเขาเองจะรู้สึกว่านานเนาะแต่คนอื่นจะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองนะครับเพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นนะเพราะฉะนั้นห้าข้อนี้นะครับถือว่าเป็นคีย์แพงสำหรับพี่ภูมิในวันนี้เลยที่จะมามอบให้เพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมแชร์ให้พี่ภูมิด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำให้เพื่อนๆได้รับฟังคีย์ดีๆอย่างนี้นะครับเพื่อไปพัฒนาตัวเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย